สวัสดีครับ เรื่องราวของพญานาคตอนนี้เป็นที่สนใจของผู้คนมากมายทั่วประเทศ รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศลาว และเมื่อเอ่ยถึงพญานาคทุกคนต้องนึกถึงคำชะโนด เขามีวิธีไหว้กันอย่างไร แล้วไหว้เพื่ออะไร และการเดินทางไปคำชะโนดไปยังไง ไปดูกันครับ ครับเส้นทางขอนแก่นคำชะโนดนะครับ ลองค้นหาใน Google Map ดูครับ ขอนแก่น มาที่เส้นทางครับ แล้วก็คำชะโนดนะครับ จะเห็นว่าไปได้ประมาณ 2-3 ทางนะครับ 184 โล 180 โล หรือ 196 โลนะครับ แล้วแต่เราเลือกเส้นทางนะครับ ก็เนี่ยครับ ไปตามมิตรภาพแล้วก็ไปตัดเข้าที่กุมภวาปีไปหนองหาน หนองเม็ก แล้วก็เข้าสู่คำชะโนดนะครับ ครับ หากท่านเดินทางโดยเครื่องบินจากภาคกลาง ภาคใต้หรือภาคเหนือก็สามารถลงที่สนามบินขอนแก่นหรือสนามบินอุดรได้ครับ แล้วหารถเช่า เช่นรถตู้รถเก๋งครับ หรืออื่นๆครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังคำชะโนด ซึ่งจะมีให้บริการทั้งแบบขับเอง และพร้อมคนขับตามที่ท่านสะดวกครับ มีข้อมูลแล้วเดินทางกันเลยครับ แป๊บเดียวถึงแล้วครับ บางคนก็นำพานที่ไหว้เสร็จแล้วกลับไปบูชาที่บ้าน แต่ส่วนใหญ่ก็เอาเก็บไว้ที่คำชะโนด สำหรับพานบายศรีบูชาพญานาคก็จะมีมากมายหลายแบบต่างกันไป มีร้านให้เลือกซื้อมากมาย บ้างก็ตั้งเป็นเพิง บ้างก็ตั้งหน้าบ้าน ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลายพัน ซึ่งแม่ค้าก็จะแนะนำว่าไหว้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร ต้องใช้พานแบบไหน ตรงกลางสะพานที่เห็นอยู่นี้ คนท้องถิ่นเชื่อว่า เป็นรอยเชื่อมระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์ คนเฒ่าคนแก่ที่เกิดที่นี่เล่าว่าในทุกวันพระทุกครั้งจะเห็นดวงไฟลอยวนไปมา สูงบ้างต่ำบ้างเหนือป่าคำชะโนด จนกระทั่งปี 2533 ก็เกิด ตำนานผีจ้างหนังขึ้นที่นี่ ป่าคำชะโนด ป่าอาถรรพ์ยังมีเรื่องลี้ลับอีกมากมาย มีตำนานเล่ากันต่อๆมาว่าหนองกระแสดินแดนเหนือขึ้นไปทางฝั่งลาว เป็นดินแดนพญานาค ส่วนหนึ่งเป็นของเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธและที่เหลือเป็นของ เจ้าพ่อสุวรรณ นาคราช ต่างก็มีไพร่พลเท่าๆกันซึ่งทั้งสองฝ่ายพึ่งพาอาศัยกันอยู่ด้วยกัน อย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเรื่องบาดหมางกัน เรื่องอาหาร และเกิดการต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย พื้นโลกสะเทือนเกิดแผ่นดินไหวเทวดาน้อยใหญ่ต่างก็ได้รับความเดือดร้อนทั้งสามภพ ความล่วงรู้ไปถึงพระอินทร์ จึงลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตรัสโองการให้ พญานาคทั้งสองฝ่ายหยุดรบกันและตัดสิน ให้เสมอกัน และให้หันมาช่วยกันสร้างแม่น้ำคนละสาย ใครสร้างถึงทะเลก่อนก็ให้เอาปลาบึกไปอยู่ในแม่น้ำสายนั้น และเพื่อป้องกันไม่ให้ทะเลาะกันอีก จึงเอาเขาดงพญาไฟเป็นเขตกั้น ห้ามข้ามไปรุกรานกันอีกต่อไป กล่าวกันว่า แม่น้ำสายหนึ่งมีชื่อเรียกว่าแม่น้ำโขงและอีกสายหนึ่งเรียกว่าแม่น้ำน่าน พญาศรีสุทโธสร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อน จึงเหาะไปเฝ้าทูล ขอทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองมนุษย์เอาไว้3แห่ง ได้แก่ ที่ธาตุนครหลวงเวียงจันทน์ ที่หนองคันแทและที่พรหมประกายโลกหรือคำชะโนดนั่นเอง
นะครับ ชั้นล่าง ขยับมาครับขยับมานั่งเลยครับสำหรับพี่น้องที่ทำพิธีรอบต่อไปนะครับก็ขยับมาเลยครับขยับมาเลยนะครับศาลบนศาลล่างเหมือนกันหมดองค์ปู่องค์ย่าเดียวกันอยู่ภายใต้ชายคาบ้านหลังเดียวกันนั่นคือบ้านปู่บ้านย่าเมื่อท่านพร้อมแล้วก็ท่านก็ขยับมานะครับเมื่อท่านพร้อมที่จะทำพิธีกันรอบต่อไปก็ขยับมานะครับสำหรับท่านที่นำบายศรีอยู่ในมือก็หันหน้าหาตัวเรานะครับหันหน้าหาตัวเราก็จะได้เป็นสิริมงคลกับตนเองและเราจะสื่อสารกับปู่กับย่าได้ดีในการกล่าวคำอธิษฐานในลำดับต่อไปครับเป็นการอธิษฐานนะครับขอทุกคนตั้งจิตสมาธิขอทุกคนตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานในสิ่งที่เราความหวังความอยากนะครับ ทุกท่านทุกนามที่มาณที่นี่ทุกท่านทุกคนที่อยู่ณตรงนี้ต่างคนก็ต่างมาหรือว่ามาด้วยกันแต่ก็มีจุดหมายปลายทางเดียวกันนั่นมาขอพรปู่ขอพรย่ามาขอบนมาขอแก้บนมาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีจากปู่จากย่าหรือว่าท่านมาขอขมาเมื่อท่านเดินทางมาถึงบ้านปู่กับย่าแล้วก็ขอท่านตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจภาวนาสิ่งไหนที่ท่านต้องการสิ่งไหนที่ท่านปรารถนาก็ขอท่านสื่อสารกับปู่กับย่าในการตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานกับปู่กับย่าได้เลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐานนะครับขอท่านอธิษฐานให้เต็มที่เลยนะครับ
สุปฏิปา จะบุพัง สักการะ วันทนัง สุขยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง อุทกังวรัง ปฏิคัจฉันตุ ปริภุจันตุ สันติเทวา มหิติกา เตปิ อัมเห อนุรักขันตุ อโลคเยนะ
ครับเราตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจภาวนาสิ่งที่เราขอปู่ขอย่าแล้วต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเปล่งเสียงดังๆให้ปู่ย่ารับรู้รับทราบสิ่งที่เราต้องการดลบันดาลประทานพรจากท่านนะครับ นะโม
เนื่องจากในแต่ละวันมีผู้คนจำนวนมาก
อะระหะโต
เป็นพันเป็นหมื่น
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร จะต้องถือพานบายศรี เดินต่อแถวกันไปเรื่อยๆ จนถึงศาล เจ้าปู่ศรีสุโธ ศาลย่าปทุมมา ที่นั่นจะมีผู้นำสวด
กายวาจาจิตตัง
และขอพร และให้ผู้เดินทางมาไหว้
อหังวันทา
ว่าตาม เสร็จแล้วนำพานไปวางถวายก็เป็นอันเสร็จพิธี
นาคาธิบดี ศรีสุโธ
เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วผู้คนที่มากราบไหว้ยังดูบางตา แต่ปัจจุบันมีผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ เนื่องจากศรัทธา หรืออาจจาก ละครที่โด่งดัง ทำให้มีผู้คนรู้จักคำชะโนดมากขึ้น
ตัง
อีกส่วนก็มีสาเหตุมาจาก
วันทา
ที่มีคนมากราบไหว้ถูกรางวัลน้อยใหญ่บ่อยๆนั่นเอง
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา
ผู้คนที่มาเยือนที่นี่จึงมาเพื่อขอพรเรื่องสุขภาพ
วิสุทธิเทวี
เพื่อหน้าที่การงานและเพื่อโชคลาภนั่นเอง
ปูเชมิ นะโมเม พระภูมิเทวนัง ภูปาทีปา จะปุพัง สักการะวันทนัง สุปาพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สัปปริวรัง อุทกังวรัง อาคัจฉันตุ ปาริภุชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิทธิกา เตปิอัมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ สาธุ สาธุ ขอบูชา สาธุ ขอวันทา บูชาคุณ กายวาจา จิตใจ ลูกขอน้อม กายวาจา จิตพร้อม น้อมถวาย มีดอกไม้ พร้อมบายสี บายสีหนึ่งเสียน บายสีเปิดทรัพย์ บายสีรับโชค บายสี